สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ตื่นเช้ากันแล้วยังจ้าเพราะว่าแอดเนี่ยรีบเอาข่าวมาบอกเพื่อนๆเลยว่าน้องลิซ่ากับน้อง ROSE ของเรานั้นมาเหยียบเกาหลี ตามพี่ๆอย่างพี่เจนนี่แล้วก็พี่ซูของเราเรียบร้อยกันแล้วนั่นเองนะครับทุกคนถึงเกาหลีด้วยความปลอดภัยกันแล้วจ้าตอนนี้ ซึ่งต้องบอกว่าในวิดีโอตัวนี้มันมีกิมมิคอย่างหนึ่งก็คือทั้งสองคนเนี่ยใส่ทั้งแว่นตาใส่ทั้งแบบว่าแมสปิดมิดชิดมากๆซึ่งที่น่าสนใจก็คือสาวๆทุกคนเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆจะใส่หมวกใส่แว่นตาใส่แมสปิดมิดชิดกันมากๆเลยนะเอ๊ะทำอะไรกันมาโดยเฉพาะน้องชายองกับน้องลิซ่าเนี่ยน้องชายองก็พอจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าอาจจะมีการถ่ายงานแต่น้องลิซ่าของเราดูผมสิมันมีความเป็นลงเป็นลอนเพิ่มขึ้นมีอะไรแบบปิดมิดชิดทั้งตัวเลยนะต้องบอกว่าสาวๆทั้งสองคนทำการบ้านมาดีมากไม่ว่าจะเป็นน้อง ROSE นะครับที่ใส่ Adidas ที่เพิ่งปล่อยภาพนิ่งออกมาหรือจะเป็นน้องลิซ่าของเราก็ยังคงเอาใจพ่อเฮดีของเราด้วยการใส่รองเท้าเซลีนส้นสูงขึ้นมาแบบนี้ถ้าใครไม่เห็นก็ตาบอดกันแล้วนะจ๊ะ <laughs> คือแบบแต่เสื้อเนี่ยมองไม่เห็นจริงๆมันแบบเป็นชุดยาวๆลงมาเพื่อนๆนะเป็นชุดฮู้ดำๆแล้วก็กางเกงขายาวดำๆนะจ๊ะเป็นลายการ์ตูนอะไรบางอย่างซึ่งขนาดเป็นภาพนิ่งเนี่ยก็ยังเห็นเป็นรูปตัวการ์ตูนผู้หญิงน่ารักๆตัวนึงแต่ก็ไม่เห็นหน้าน้องนะจ๊ะโอ้ยเสียดายจริงๆเลยนะที่ไม่ได้เห็นหน้าน้องใส่แว่นทำไมก่อนอยากเห็นหน้าเห็นตาก็ยังดีแต่ก็ไม่เป็นไรนะดีกว่าเราไม่เห็นนะจ๊ะไม่เห็นนะคิดถึงแทบใจจะขาด3วันกันแล้วนะเพื่อนๆนะต้องบอกว่าเอ้ยอาจจะมีการไปถ่ายงานจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าน้องลิซ่าก็แบบไม่ได้แบบตอบอะไรชัดเจนนะครับตอบด้วยการใส่หมวกแทนนะครับด้วยคำว่า on vacation ก็คือกำลังอยู่ในช่วงวันหยุดนั่นเองจ้าอะไรแบบนี้เป็นคนตอบไม่เก่งแต่ใช้อย่างอื่นตอบแทนนั่นเองนะน้องลิซ่าสายติดของเรานั้นจ้าก็ถือว่ามาในลุค cool ๆเท่ๆนะครับก็ดูเหนื่อยๆเหมือนกันนะเพราะว่าถึงตอนกลางคืนถึงดึกมากๆนะครับแล้วก็น่าจะแบบรีบพาตัวเองขึ้นเตียงไปนอนพักผ่อนกันดีกว่านะเพราะว่าโอ้โหแอดเดาว่าน่าจะมีการไปถ่ายงานหรือว่าทำงานมาก่อนแล้วก็ต้องบินไปบินมาบินไปบินมาน่าจะมีการ jet lag เวียนหัวอะไรกันบ้างอะเนาะก็ถือว่าน้องลิซ่าน้อง ROSE แล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับถึงเกาหลีด้วยความปลอดภัยแล้วแอดก็อุ่นใจได้เห็นน้องลิซ่าเว็บก็ยังดีนะถึงจะปิดแมสมาแบบปิดทุกส่วนจริงๆนะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเห็น reaction กันเลยนะแววตาแล้วก็ไม่เห็นนะจ๊ะมี makeup อะไรข้างในหรือเปล่าแบบยังล้างไม่หมดอะไรอย่างงี้ไปถ่ายงานมา <laughs> มันก็น่าคิดนะเพื่อนๆนะแล้วก็ยอมรับอย่างหนึ่งนะแฟนคลับจีนเนี่ยแบบโอ้โหเขาตามทุกเวลาจริงๆเขาเหมือนแบบตื่นกี่โมงก็ได้เพื่อมาปรากฏตัวเพื่อมาเจอน้องลิซ่ามาเจอน้องแชยองอะไรเงี้ยแล้วก็ตุ๊กตาน้องบองดอกทานตะวันเนี่ยน่ารักมากๆพอรู้ว่าน้องลิซ่าของเราชอบดอกทานตะวันก็เลยแบบเหมือนทำมาเป็น handmade เลยนะเพื่อนๆนะเห็นป่ะที่น้องลิซ่าถืออะน่ารักมากแล้วก็มีรูปน้องลิซ่าด้วยเห็นแล้วก็โอ้เห็นแล้วก็เอ็นดูนะแฟนคลับจีนน่ารักไม่เบาเลยทีเดียวนะก็สำหรับตอนเช้านี้ก็มาฝากกันประมาณนี้ถ้าเกิดมีอะไรเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะจ๊ะจะเอามาฝากเพิ่มเติมกันอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้พร้อมกับแอดจะแคปจังหวะที่น้องน่ารักเนี่ยมาปิดท้ายคลิปให้ดูกันด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยอีกจังหวะหนึ่งที่มี fancam จากโคเชล่าควันหลงมานิดนึงด้วยแล้วกันนะจ๊ะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บๆ
앞에 나와주세요. 차 탈게요, 차 탈게요.
잘 쉬세요, 언니.
귀여워.